ครับสวัสดีครับ
ครับแล้วเราจะไปลานะครับจ่าเอ็มมีธุระนะครับ
ครับ
จะกลับร้อยเอ็ดนะครับ
ครับผม
เราจะมาใหม่วันศุกร์นะครับ เดี๋ยวไปบอกลุง
ครับผม ตามหาลุงก่อนนะครับ ครับ ไปไหนก็พูดถ่ายคลิปอยู่
นะครับ
ครับ
แม่บ้านบ่าวหอมแล้วก็บ่าวหอมสุริยันนะครับ
เมื่อวานมาส่งแล้วผมเมื่อวาน
นี่ครับ
ก็
ให้ลุงให้ลุง
ต่อมาครับคุณนันทวันชัยศรีนะครับ จาก USA นะครับ
เอ็มเอ็มแบบว่า
อ่า สร้างปู่ยศวรรณคานะครับหนึ่งพันบาทนะครับ
เพื่อนอยากทำบุญด้วยน่ะ
แล้วก็ค่าถม
ติดต่อไอ้ที่
ถมถมดินนะครับอีกหนึ่งพันบาทนะครับ
จ่าเอ็มได้เด้อพี่น้อง
ครับก็รวมเป็นเงินสองพันบาทนะครับขอบคุณคุณนันทวันด้วยนะครับ
ฮะเอ็มจะกลับแล้วว่าสั้นเนาะค่ะ ได้นะคะ
ต่อมาจากญี่ปุ่นนะครับ
เดี๋ยว
สร้างเจ้าปู่ยศวรรณคานะครับสามพันบาทนะครับ คุณคำเกี้ยวคำวงศานะครับ ถ้าอ่านผิดต้องขออภัยด้วยนะครับพร้อมครอบครัวนะครับ
add ไลน์ได้เดี๋ยวพี่เป้จะหาไอ้นั่นให้นะคะ
พร้อมครอบครัว
add ไลน์ได้ add ไลน์พี่เป้ได้ค่ะ
อุเอโนะ ฮิโตชินะครับเป็นภาษาเป็นจากญี่ปุ่นนะครับเป็น FC จากญี่ปุ่นนะครับ
เข้าไปที่ชุมชนเด้อพี่เป้โพสต์เบอร์ add ไลน์ไว้อยู่ค่ะ
ก็ต้องขอบคุณมาณที่นี้ด้วยนะครับ
ค่ะป้าอยู่รับแขกค่ะ
ขอบคุณแม่บ้านบ่าวหอมแล้วก็บ่าวหอมสุริยันด้วยนะครับอย่าลืมติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ
เดี๋ยวรอ คลิปเที่ยงเนาะเดี๋ยว
ก็ขอบคุณคุณ
นี่นะคะ
พี่แมวนวลจันทร์นะครับ
น้องเมเดย์ยังไม่หยุดเลย
คุณนันทวันชัยศรีจาก USA นะครับ แล้วก็จากญี่ปุ่นนะครับ คุณคำเกี้ยวคำวงศานะครับพร้อมครอบครัวอุเอโนะฮิโตชินะครับ ถ้าอ่านผิดต้องขออภัยท่านมาณที่นี้ด้วยนะครับ นี้ลุงพลป้าแต๋นก็ได้รับเงินจากบ่าวหอมสุริยันกับแม่บ้านบ่าวหอมเรียบร้อยนะครับ
หายตัวนี้นะอ่า
ส่วนเงินสามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยอยู่ที่บัญชีนะครับก็จะอยู่ในบัญชีนะครับ
ตาด้วยครับ ตาด้วยครับ
ลุงพลก็จะนำไปทำตามวัตถุประสงค์ที่ทาง FC ทุกท่านที่ส่งมาให้นะครับทำตามวัตถุวัตถุประสงค์นะครับ จะได้บรรลุวัตถุประสงค์ร่วมกันนะครับ ขอบคุณมาณที่นี้ด้วยนะครับ
แซว
ขอให้พวกคนทุกท่านนะครับ
แซวแซวไม่เลิกเลยเนาะ
ได้รับความสุขความเจริญกันทั่วหน้านะครับ ขอให้มีความสุขมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์นะครับ
วันนั้นเบิร์
ขอให้มีสภาพจิตใจที่แจ่มใสนะครับ
คืนคืนไปโบเป็นแล้ว
มีจิตใจที่เข้มแข็งนะครับ ก็ยังไงลุงพลก็เป็นกำลังใจให้นะครับ สู้ๆทุกอย่างนะครับ
พรุ่งนี้นะมีแห่พญานาคหกมานี่แหละค่ะเก่งเก่งขบวนใหญ่แล้วค่ะมีโรง
ขอบคุณลุงพลมากนะครับผม
อืม
ทานมีอะไรเรียบร้อยค่ะ
นะครับ ตามจ่าเอ็มไปนะครับ
อ๋อครับขอบคุณมากเองครับครับครับ
อ้าวกลับเลยเหรอ
ครับจ่าเอ็มมาลาลุงพลป้าแตนแล้วนะครับ
อ้าวเอ็มกลับแล้ว
จะกลับไป
อ้าวกลับบอกจ่าเอ็มกลับบอก
เอ็มกลับค่ะวันนี้ค่ะเอ็มมาหลายวันค่ะ
ฟ้อนด้วยกันเหรอวันนี้ไม่ฟ้อนด้วยกัน
มาตั้งแต่วันพุธ
วันนี้หยุดหลายวัน
โอ้
อืม
ให้จ่าเอ็มกลับ
ยสองแสนแล้ว
วานฟ้อนนะครับ
พ่อบอกว่าเพิ่งจะถึงแสนเมื่อคืน
เดี๋ยวมันสุกร์มาหาครับ
หลานสาวลุงพลน้อง
จ้า
ครับ
นกยูงค่ะ
ปลอดภัยจ้ะ
พอฮอดแสนเมื่อคืนผมนั้น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่
เอ็มทักทาย
หมูนายก่อนไหม
อะไรนักเลงจังเลยเนี่ย
ไหวหลายเทื่อเลย
ไปแล้ว
กลับบ้านค่ะกลับร้อยเอ็ด
ไม่ทัน
มันได้หลายเลย
ถ้า
ได้เยอะแต่เช้ามานี่ใช่ไหม
ไม่ไม่ถ้าโมนายก่อนนี่แสนเลยนะ
อ๋อกลับไปหาครอบครัวค่ะ
ครับลุงมันไปได้ลูกกับ FC แล้วนะครับ
เอาพูดก็ได้
ในบ้านเพิ่นก็อยู่ที่ร้อยเอ็ด
ครับเดี๋ยว ขออนุญาตกลับ
อ่า
ไปทำธุระนะครับเดี๋ยววันศุกร์มาช่วยงานลุงใหม่นะครับ
นี่นะคะ กลับไปร้อยเอ็ดจ้ะเดี๋ยวมาอีกทีวันศุกร์จ้ะ
เอาวันนี้วันอะไร
วันนี้วันเสาร์นะครับ
เอาตอนเย็นนี้ค่อยต้องนอน
ใช่แล้วครับฝากฝาก
เอามอบหมายงาน
ฝากอาจิมมี่นะครับ
โอ้แขกคนกลับมาเรื่อยๆนะคะ
นอนกับลุงกับป้านะครับ วันนี้เพราะว่าเอ็มจะขออนุญาตไปทำธุระนะครับสองวันนะครับ วันเสาร์วันอาทิตย์ที่ร้อยเอ็ดนะครับ
ทำไมน้ำตาซึมแล้วนะ
ขอบคุณนะคะสองหมอนนะคะ
คิดถึงนะครับ ยังไม่อยากกลับเลยนะครับ
โอเค
ให้ค่ะพี่เรนด้วยค่ะ
คิดถึงลุงกับป้านะครับ
อ่าเดินทางปลอดภัยนะ
แขนเลยครับ ขอบคุณป้าจิมมี่นะครับ
ครับ
คุมมาคุมมารถตู้จ้ะมารถตู้กับป้าออนนี่แหละค่ะ
ครับอ่ารับช่วงแทนแล้วเด้อครับแถวตรง ยกอก
หมวกเขียวช่องไหนพี่เป้
โชคดีครับเดินทางปลอดภัย
อ้าวทหารไม่มีหมวกหวัดดีอย่างนี้ได้แล้วไม่ใช่ทหารฝรั่งนะ
ได้ได้
เจ็บใจไปเลย
อ๋อ
ทหารฝรั่งมันต้องยก
หลานลุงพลน่ะนะ เอาเอ็มลาล่ำลา
ครับสวัสดีครับ ก็เดี๋ยวขออนุญาตกลับไปทำธุระนะครับสองวันนะครับ เดี๋ยววันศุกร์มาใหม่แน่นอนวันนี้ไม่อยากกลับเลยนะครับ
เน็ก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 มาเน็ก
เพราะว่ากำลังสนุกแล้วพรุ่งนี้มีงานด้วยเสียดายมาก
เน็กมา เน็กมาเน็ก
โอ้มืออื่นก็บ่ได้จวดติ
ใช่ครับ ไม่ได้ยาวยาวยาว
เดี๋ยวเชื่อเฮ้ยเอ้ยคนบ่ได้ยาวเนาะ
เดี๋ยวเจอกันวันศุกร์นะครับ เดี๋ยวรีบมาเลยครับ ช่วงบ่ายๆก็มา
อ้าวไหนบอกว่าตอนบ่ายไง
กลับเช้า
กลับไปให้ถึงบ่ายนู่น
ใช่ครับ
ลูกชายเบิ่นถ่ายอยู่พี่น้องเอ้ยลูกชายน้อยจ่ายถ่ายอยู่
ขอบคุณมากนะครับ
เดินทางปลอดภัยค่ะ
ครับขอบคุณครับ
นี่นะนะคะ
บอกกูบอกกู
ครับไปนะครับ
กลับแล้วลูกกลับแล้วนะคะ
เดินกลับกันเถอะ ครับเราบนนะครับ เดี๋ยววันศุกร์มาไหม
ลาปู่กันนะครับ
เพื่อดี